จิ้งจอกเก้าหาง ตำนานสามดินแดน จิ้งจอกเก้าหางหรือคิวบิ เป็นปีศาจโบราณที่ปรากฏในตำนานทั้งจีน ญี่ปุ่น และเกาหลี รูปลักษณ์เหมือนจิ้งจอกธรรมดา แต่ยิ่งอายุยืน พลังเวทก็ยิ่งแข็งกล้า จนมีหางถึงเก้าหาง กลายเป็นปีศาจสูงสุดที่สามารถแปลงร่างเป็นมนุษย์ได้อย่างแนบเนียน ในจีน จิ้งจอกเก้าหางปรากฏในตำนานตั้งแต่ยุคโบราณ เช่น หูเซียน บางตำนานกล่าวว่า จิ้งจอกเก้าหางแฝงร่างเป็นดาจี สนมของพระเจ้าตินโจ ใช้เสน่ห์ล่อลวง ทำให้กษัตริย์หลงไหล จนบ้านเมืองล่มสลาย ในญี่ปุ่น รู้จักในชื่อ คิวบิ โนะ คิตสึเนะ ที่เป็นตำนานโด่งดังคือ ทามาโมะโนะมาเอะ หญิงงามในวังหลวงญี่ปุ่น สะกดจักรพรรดิโทบะ จนทำให้ประชวร ท้ายที่สุดถูกจับได้ เชื่อกันว่าปีศาจจิ้งจอกเก้าหางนั้นถูกสะกดในหินสังหาร ที่ชาวญี่ปุ่นยังกล่าวขานจนถึงทุกวันนี้ ในเกาหลี จิ้งจอกเก้าหางถูกเรียกว่ากูมิโฮ มักเป็นหญิงสาวแสนสวยที่ต้องกินตับรู้หัวใจมนุษย์เพื่อคงพลัง แต่ในตำนานยุคใหม่ บางกูมิโฮกลับอยากเป็นมนุษย์ และมีหัวใจอ่อนโยน ในตำนานทั้งสาม จิ้งจอกเก้าหางคือปีศาจที่เต็มไปด้วยพลัง เสน่ห์และความลึกลับ คำถามคือ มันคือปีศาจร้าย หรือวิญญาณโบราณที่แสวงหาอิสรภาพจากชะตากรรม?